ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ มาทำคลิปด่วนๆนิดนึงครับให้ เพื่อนสมาชิกที่จะร่วมเดินทางไปกับ Thailand Touring Rider ไปเที่ยวเวียดนามเหนือครับรอบใหญ่ครับ พอดีเพื่อนสมาชิกที่จะเดินทางไปด้วยกันเนี่ยไม่ทราบเรื่องการ solution ของการสื่อสารนะครับ ซึ่งในการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย บลูทูธ ไม่พอนะครับ บางทีการเป็นขบวนยาวเนี่ย ก็อาจจะทำให้ตะกุกตะกักนิดนึงบลูทูธต่างยี่ห้อการเชื่อมต่อนะครับ วิธีที่เสถียรและก็ใช้กันมานานนะครับ ก็คือ การใช้วิทยุสื่อสารนะครับ หรือที่เรียกว่า CB นะครับ CB ก็คือ Citizen Band นะครับ ที่เราเรียกกันว่าว.แดงว.แดงเนี่ยแหละครับว.แดงว.แดงครับเพราะตัวมันสีแดงนะครับ จำแนกให้เห็นชัดเจนว่า ย่านวิทยุ 245 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยเป็นย่านของประชาชนนะครับ ใครก็ใช้ได้ นะครับ แต่การที่จะเชื่อมต่อครับ ปัญหามันอยู่ที่ วิทยุเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์สื่อสารที่ไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้กับ หมวกกันน็อกนะครับ เพราะว่าเราขับมอเตอร์ไซค์เราต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับ วิธีที่เราใช้กัน เอาเป็นว่าผมเข้าวิธีเรื่องที่เราใช้กันก่อนแล้วกันฮะ เราก็จะต้องต่อหูฟังเข้าไปที่ หูเราให้ได้นะครับ ซึ่ง ถ้าใครที่ยังไม่ได้ ใส่บลูทูธที่หมวกนะครับ ชุดบลูทูธนะครับ headset ที่หมวกกันน็อกนะครับ ก็วิธีง่ายที่สุดคือวิธีใช้สายนะครับ ใช้สายแบบหูฟัง แบบ soundabout โบราณนะครับ in ear นะครับ in ear ซึ่ง ก็ต้องบอกครับว่า เมื่อเราใส่หูฟังแบบนั้นนะเข้าไปในหูนะครับ เมื่อใส่หมวกกันน็อกนานๆหมวกกันน็อกก็บีบนะครับ ทำให้เกิดความ รำคาญนะครับ อาจจะถึงขั้นทรมานนะครับ ก็ใช้ได้ครับแต่ไม่ดีครับ หูฟังแบบนั้นเมื่อใส่อยู่เมื่อเสียงลม หูฟังมันให้เสียงที่สู้กับเสียงลมไม่ได้นะครับ วิธีการที่ดีคือการใช้หูฟังที่ เป็นหูฟัง ฝังอยู่ในหมวกกันน็อกครับ ซึ่งจะเป็นหูฟังแบบเดียวกับคล้ายๆกับที่ หูฟัง บลูทูธนะครับ ก็จะบางๆอย่างนี้นะครับ อยู่ในหมวกกันน็อกเขาก็จะอยู่อย่างนี้ไม่ได้เข้าไปในหูเรานะครับ เป็นหูฟังแบบนี้นะครับ หูฟัง 35 มิลนะครับ ฝังอยู่ใต้นวมนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า ชุดหูฟังบลูทูธ headset ที่เราใช้อยู่ มันใช้ได้พอดี พอมันใช้ได้พอดีปุ๊บ การจะทำให้ ว.แดง เชื่อมต่อกับหูฟังบลูทูธนะครับ ก็จะมีบลูทูธบางยี่ห้อครับ ที่สามารถต่อสายนะครับ ต่อสายที่ ชุด ไมค์และหูฟังของ ตัว ว.แดงนะครับ มีสายต่อเข้ามาที่บลูทูธเสียบที่บลูทูธนะครับ ก็ใช้ได้ครับใช้งานได้ แต่ว่าก็จะระยงระยางนะครับ มีสายแล้วการที่จะลากสายจากหูฟังผ่านตัว ผ่านถังน้ำมันไปที่แฮนด์ติดแฮนด์ไว้อย่างนี้นะครับ มันก็จะยุ่งยากติดแฮนด์เอาไว้ครับ มันก็จะมีสายระยงระยางนะครับ ต้องเก็บสาย นะครับ การใช้แบบสายเนี่ยในยุคแรกๆก็ใช้กันแบบนั้นแหละครับ แต่การด้วยความที่มันมีสาย บางครั้งคุณขับรถมาเหนื่อยๆหรือว่าคุณขับรถมาเพลินๆหรือว่ามีเหตุ ฉุกเฉินรถล้มอะไรก็ตามนะครับ เมื่อตัวคุณหลุดออกไปจากรถ หรือคุณตัวคุณแยกออกมาจากรถนะครับ เผลอลืมแกะชุดสาย สมมุติว่าเป็นสายอย่างนี้ เผลอลืมแกะ มันก็ติดอยู่อย่างนี้ครับ แล้วนี่ก็มาติดที่ตัวครับ เมื่อคนออกถ้าสายมันไม่ยืดอย่างนี้ มันเป็นสายแบบนี้ ไม่ยืดแบบนี้ ก็ขาดก็เสียหายนะครับ ก็การสื่อสารระหว่างการเดินทางก็จะสูญเสียไป นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ solution ที่เรามานั่งคิดกันแล้วว่ามันดีที่สุดก็คือต้องเป็น wireless นะครับ ก็คือไม่มีสายระหว่างวอ กับตัวเราไม่มีสายเชื่อมถึงกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะไปตกอยู่กับ การใช้บลูทูธนะครับ การเชื่อมต่อแบบไร้สาย ก็เลยจะมาเข้าตรงนี้ครับว่า การเชื่อมต่อแบบไร้สายจะทำยังไงให้ มันเชื่อมต่อกับบลูทูธเราได้นะครับ มันก็มีอุปกรณ์หนึ่งซึ่งเป็นอุปกรณ์ตัวแบบนี้นะครับ คล้ายๆแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่า ประมาณแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น hub บลูทูธนะครับ hub บลูทูธนะครับ ไอ้เจ้านี่มันทำงานอะไรครับ มันทำงาน มันเชื่อมต่อกับว.แดงนะครับ ว.แดงเราสมมุติว่าอยู่ที่แฮนด์นะครับ เราติดตั้งไว้ที่แฮนด์ด้านหน้ารถ เราก็เสียบมันเข้ากับสาย นะครับ ไปเข้ากับ ตูดบลูทูธอย่างนี้นะครับ ตูด hub นะฮะ ตูด hub บลูทูธแบบนี้นะครับ ส่วนไอ้เจ้านี่คือ ปุ่ม PTT นะครับ หรือ Push to Talk นะครับ เราก็ไปใส่ไว้ที่แฮนด์นะครับ ใส่ไว้ที่แฮนด์อย่างนี้นะครับแฮนด์ด้านซ้ายนะครับ ขับรถไปก็ใช้มือซ้ายกดแล้วก็พูดกดแล้วก็พูดนะครับ มันก็จะมาต่อเข้ากับตัว hub ตัวนี้ เพราะฉะนั้นชุดนี้ทั้งหมดครับ ชุดนี้ทั้งหมดจะอยู่บนแฮนด์ จะอยู่บนแฮนด์ครับแล้วก็เชื่อมเจ้านี่กับบลูทูธ นะครับด้วยสัญญาณบลูทูธครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีสายลากมาที่ตัวนะครับ ไอ้เจ้า hub บลูทูธเนี่ย จะทำหน้าที่ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะจบไปนะครับ ก็มีคนถามว่าแล้วไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะไอ้ hub เนี่ยมันชื่ออะไรนะครับพอดีผมใช้ของเซน่านะครับ เซน่ารุ่นนี้ก็คือ hub ที่ชื่อว่า SR10 นะครับ เจ้า hub นี่เรียกว่า SR10 หรืออาจจะมียี่ห้ออื่นนะครับที่หน้าตาแบบนี้นะครับที่หน้าตาแบบนี้ หน้าตาคล้ายๆกัน ราคา ย่อมเยาวกว่านะครับชื่อว่าโมดินะครับโมดิ01นะครับทำงานคล้ายๆกันครับ ก็คือทำงานแบบนี้เลยครับนะครับ อ่ะมาว่ากันต่อ เมื่อเราใช้วอนะครับการขี่ทั้งวัน ถ่านใช้ได้ครับถ้าไม่ได้พูดมากใช้กำลังส่งต่ำ อาจจะได้อยู่ทั้งวันนะครับแต่ถ้าถ่านท่านอายุเยอะแล้วเสื่อมแล้วหรือว่าท่านต้องการกำลังส่งเพื่อให้ได้ระยะทางที่ไกลขึ้น นะครับ ถ่านเราก็จะเปลี่ยนครับ เอาออกนะครับ มาใช้เจ้านี่ครับ เจ้านี่ชื่อว่า Bluetooth Saver นะครับ Bluetooth Saver มันทำหน้าที่เข้าไปเสียบแทนถ่านครับ แล้วเจ้านี่ก็ไปเสียบกับ ที่จุดบุหรี่ที่เราสร้างไว้นะครับที่เราอาจจะมีรถบางคันเขาก็มีมาให้นะครับที่ใกล้ๆชุดคอนโซลด้านหน้าเสียบเข้าไป ก็จะใช้ไฟตรงจากแบตเตอรี่รถของเรานะครับก็คราวนี้ก็ใช้กำลังส่งได้เต็มที่นะครับ เพราะว่าบางทีการส่งแบบโลนะครับการส่งแบบ สัญญาณต่ำนะครับกำลังต่ำ ในบางพื้นที่ก็ ไปได้ไม่ไกลนะครับ วอบางรุ่นส่งได้ถึง5วัตต์ อาจจะทำให้คุณติดต่อกันได้ระยะทางหลายกิโลนะครับหรืออาจจะเป็น10กิโล และอยากให้มันไกลขึ้นอีกล่ะ นะครับอันนี้จบเรื่องพลังงานไปเนาะมาใช้ saver นะครับตัวนี้เรียก Bluetooth Saver ท่านต้องซื้อให้ตรงรุ่นกับว.แดงของท่านนะครับ เขาจะมีขายตรงรุ่นเลยครับก็ไปบอก Saver Spender Saver ICOM รุ่นนี้ Saver ยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับมันก็จะหน้าตาเหมือนแบตเตอรี่แพ็ค เลยครับนะครับแบบนั้นนะครับ ต่อไปพลังงานเสร็จเรียบร้อยครับ การที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการส่งให้ได้ไกลขึ้นก็คือการใช้เสาครับ นะครับ เสาวิทยุนะครับนี่ก็คือเสาวิทยุเหมือนกันนะครับนี่เสาวิทยุเหมือนกันแต่นี่คือเสาวิทยุ ที่เป็นเรียกว่า rubber นะครับ Rubber Antenna นะครับ ก็คือเสายางนะครับ เป็นเสาสำหรับ handy พกติดตัวไม่เกะกะ แต่ที่รถเราสามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ด้วยการใส่เสา นะครับ ที่เขาเรียกว่า Mobile Antenna นะครับ เสาก็จะมีเล็กๆนะครับ เล็กๆ เป็นลวดเส้นเล็กๆนะครับ ไปจนถึงใหญ่สูงกว่านี้ก็มีนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ของ 245 นะ อันนี้เป็น ของวออีกย่านหนึ่งนะครับ ก็ จะเพิ่มประสิทธิภาพได้ครับ การติดตั้งเสาวิทยุเพิ่มให้ที่ตัวรถนะครับ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพการรับส่งได้ดีขึ้นนะครับ เสาเป็นส่วนสำคัญครับในการใช้วิทยุสื่อสารนะครับ ถ้าท่านใช้เสาที่ดี เสาก็จะช่วยเพิ่ม ภาคขยายนะครับ ทั้งภาคขยายในภาคส่งและขยายในภาครับนะครับ มีค่า dB นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับทำให้รับส่งได้ไกลขึ้นนะครับ อาจจะส่งได้หลายสิบกิโลนะครับในชัยภูมิที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็เป็นวิธีครับ เป็นวิธีการ เชื่อมต่อนะครับ ที่หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะแล้ว ใช้ว.แดงแล้วจะเชื่อมต่อกันยังไงนะครับ ก็จะเป็น solution ประมาณนี้นะครับ แต่ ถ้าไม่ได้นะครับ มันก็จะมีบลูทูธบางยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อ เห็นเขาใช้ยี่ห้ออะไรนะ VV อะไรนะสักอย่างนะครับต้องเข้าแล้วนะฮะเซนาถ้าเข้าได้ก็ได้นะครับ ก็เขาสามารถที่จะต่อสายจากตัวบลูทูธมาตรงที่วอได้เลยนะครับ ก็แต่ก็ยังเป็น solution มีสายนะฮะแต่ก็สะดวกครับใช้งานได้ง่ายแล้วก็ราคาประหยัดนะครับ ก็ลองไป หามาใช้กันดูนะครับ ว่า จะใช้งานในรูปแบบใดนะครับ ใช้งานในรูปแบบใด เพื่อให้การสื่อสาร ในการเดินทางเป็นขบวนคาราวานนะครับ หรือแม้กระทั่งการเดินทางเที่ยวกับเพื่อนๆของท่านนะครับ มีเสถียรภาพนะครับ ชัดเจนนะครับ การมี การสื่อสารที่ดี เพิ่มความปลอดภัยครับนะครับ เพิ่มความปลอดภัย ล่นระยะเวลานะครับ การติดต่อสื่อสารที่ดีก็ยังช่วยให้ ไม่พลัดหลงกันนะครับ แล้วก็สามารถที่อย่างผมนะครับเป็น leader เป็น marshal ของทีม Thailand Touring Rider Thailand Touring Caravan ที่จะพาท่านไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเนี่ย ผมสามารถที่จะอธิบาย ระหว่างทางได้ทันทีนะครับ ให้ทุกท่าน ได้รับฟัง พร้อมๆกันนะครับ เพราะวอเนี่ย ค่อนข้างจะมีเสถียรภาพนะครับ รับได้ชัดเจนในระยะไกลกว่าบลูทูธนะครับ ก็จะทำให้ ทุกท่านเนี่ยได้รับฟังการบรรยายไปด้วยในขณะขับขี่นะครับ หรือแม้กระทั่งแจ้งหยุดแจ้งจอดนะครับ แจ้งหยุดแจ้งจอด ใน เหตุฉุกเฉิน ในเหตุที่ไม่ได้อยู่ในหมายกำหนดการนะครับ การสื่อสารที่ดีก็จะทำให้ไม่เกิดการพลัดหลงนะครับ ก็ อยากแนะนำให้ทราบกันแบบนี้นะครับ ก็ลองไปหาใช้กันดู เดี๋ยวผมจะพาไปดู เมื่อติดตั้งบนรถแล้วเป็นตัวอย่างเนาะรถผมก็ไม่ได้ติดตั้งสวยอะไรนะ เดี๋ยวผมเอาไปพาไปดูที่รถนะครับ ครับก็มาชมที่ตัวรถกันนะครับ ด้านหลังนี้ก่อนเลยครับ เป็นเสานะครับ เป็นเสานะครับ ที่ต้องติดยื่นออกไปอย่างนั้น เพราะว่าก็ต้องหลบ กล่องหลังนะครับ หลบปี๊บนะครับ เดินสายอ้อมเข้าไปด้านในรถหลบซ่อนให้ดีนะครับ เสร็จปุ๊บก็จะมาอยู่อย่างนี้ครับ เป็น solution แบบนี้นะครับ มีปุ่ม PTT ใส่ไว้ที่แฮนด์ครับ กดปุ่มได้ทันทีนะครับกำคลัตช์ กดปุ่มพูดนะครับ กดปุ่มพูด นะครับ ที่ตัววอมีจุดยึดนะครับกับแฮนด์นะครับ ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ เป็นตัวรับนะครับ ยึดให้แน่นหนา อันนี้ไม่ได้ยึดนะครับทำให้ดูว่าวางแบบนี้แบบนี้นะครับ ที่วอมีตัววางนะครับ ต่อสายไปที่เซน่านะครับ สันเสาอากาศที่จากท้ายรถขึ้นมาก็มาใส่ที่ตรงนี้เดินสายขึ้นมานะครับ เก็บสายให้ดี นะครับ เจ้าเซฟเวอร์ครับ เจ้าเซฟเวอร์ก็ ถูกต่อกับปลั๊กที่ต่อมาทำเป็นที่จุดบุหรี่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นชุดพร้อมใช้งานพร้อมเดินทางครับ นะครับ เพียงเท่านี้ วอของท่านนะครับ เชื่อมกับ hub นะครับ hub ก็ไปเชื่อมกับชุดหูฟังนะครับ ที่หมวกของท่านนะครับบลูทูธติดหมวก นะครับ ก็สามารถสื่อสารได้เป็นอย่างดีครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การติดตั้ง ว.แดงเชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับ ยังไงแล้วก็ ต้องขอขอบคุณครับที่ติดตามชมมาจนถึงตรงนี้นะครับ ท่านใดอยากจะไปเที่ยวในรูปแบบคาราวานนะครับ ไปเที่ยวในรูปแบบการเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยรถจักรยานยนต์ของท่านนะครับ ติดต่อให้ Thailand Touring Rider พาทุกท่านไปท่องเที่ยวได้นะครับ อยากไปเที่ยวไหน ลาว กัมพูชา เวียดนาม พม่า ที่ต้องรอให้เปิดก่อน จีนที่ต้องรอให้เปิดก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดก็ติดต่อกันมาได้ครับ จัดได้ทุกเส้นทางครับ